นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook หมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ FC โดยระบุข้อความว่าผู้ป่วยหญิงอายุ 29 ปี ปวดหลัง 7 เดือนก้มตัวไม่ได้ เดินลำบากเพราะปวดหลัง ไม่มีไข้ไม่เบื่ออาหารน้ำหนักไม่ลดไม่มีโรคประจำตัวในบ้านไม่มีใครเป็นวัณโรคตรวจร่างกายปกติเจาะเลือดทุกอย่างปกติเอ็กซเรย์ปอดและกระดูกสันหลังส่วนเอวปกติแต่เมื่อทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากระดูกสันหลังส่วนเอวกลับผิดปกติสงสัยเป็นวัณโรคกระดูกสันหลังส่วนเอวชิ้นที่ 1 และสงสัยมีการอักเสบรอบๆเนื้อเยื่อกระดูกสันหลังส่วนเอวชิ้นที่ 1 และ 2 ร่วมด้วยซึ่งแพทย์ได้ทำการเจาะเนื้อเยื่อรอบกระดูกสันหลังส่วนเอวด้านขวาส่งตรวจย้อมเชื้อหาวัณโรคให้ผลลบรอผลเพาะเชื้อวัณโรคส่งตรวจพยาธิวิทยาผลมีการตายของเนื้อเยื่อไม่พบมะเร็งเริ่มให้ยารักษาวัณโรค 4 ขนาดพร้อมกันต้องให้ยารักษาวัณโรคกินต่อเนื่องประมาณ 1 ปีวัณโรคเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าไมโคแบคทีเรียมทูเบอร์คูโลซิสสามารถติดต่อกันได้ผ่านทางระบบทางเดินหายใจสามารถเกิดได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกายอย่างในผู้ป่วยรายนี้ที่เป็นที่กระดูกสันหลังแต่ร้อยละ 80 เกิดที่ปอดวัณโรคเป็นโรคที่พบบ่อยทำให้คนไทยป่วยเป็นวัณโรคปีละ 100,000 กว่าคนและเสียชีวิตปีละ 10,000 คน